สวัสดีค่ะ ดวงดีทาโร่หนึ่ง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 นะคะ ศัตรูของคุณคือใครคะ ศัตรูของคุณจริงๆแล้วเขาเป็นใครนะคะ ศัตรูของคุณ เรามาดูกันว่าศัตรูของคุณคือใครนะคะ ศัตรูของคุณ ศัตรูของคุณคือใครนะคะ The World นะคะ ศัตรูของคุณอยู่ในโลกออนไลน์นะคะ ศัตรูของคุณใบแรกนี่คือศัตรูที่คอยจ้องทำลายคุณบนโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะ ให้ระวังนะคะ ให้ระวังการถูกโจมตีบนโลกออนไลน์ บนโลกโซเชียลนะคะ คุณมีศัตรูค่ะ ศัตรูบนโลกออนไลน์นะคะ โลกโซเชียลค่ะคุณผู้ชมนะคะ พูดอะไรพิมพ์อะไรให้ระวังนะคะ คุณมีศัตรูคอยจ้องคอยจับผิดคุณอยู่นะคะอ่ะ คนที่สอง ศัตรูของคุณเป็นหญิงนะคะ หญิงเก่งหญิงแกร่งนะคะ คนคนนี้เขาตั้งตัวเป็นศัตรูกับคุณนะคะ คนนี้เป็นคนเก่งนะ เป็นคนขยัน เป็นคนเก่ง เป็นคน เอ่อ คนคนนี้เขาจะไม่เป็นลูกน้องใครหรอกนะคะ คนคนนี้เขาไม่เป็นลูกน้องใคร เขาเป็นนายตัวเองนะคะ เขาเป็นเจ้าของธุรกิจของเขาเองนะคะ อืม คนคนนี้เป็นศัตรูกับคุณนะคะ ตั้งตัวเป็นศัตรูกับคุณนะคะ โอ้ย ศัตรูของคุณก็มีมากมายจริงๆนะคะ เจ็ดถ้วยนะคะ อืม เจ็ดถ้วยศัตรูของคุณ มีทั้งศัตรูทางด้านความรักทางด้านหัวใจ ศัตรูทางด้านการงานนะคะ ศัตรูทางด้านการงาน ทางด้านหัวใจนะคะ แย่งรัก แย่งความรักเนี่ยค่ะ แย่งรักหักสวัสดก็มีนะคะ ศัตรู ศัตรูที่เป็นศัตรูหัวใจก็มี ศัตรูในการทำงานก็มีนะคะ ศัตรูในหมู่ญาติพี่น้องคุณก็มีนะคะ แม้กระทั่งหัวหน้างาน เจ้านายคุณ <laughs> เขาก็ คุณก็มีนะคะ เอ้า คุณมีศัตรูเยอะนะคะเนี่ย อ่ะ ต่อนะคะ คุณมีศัตรูเยอะนะคะ ศัตรูของคุณเป็นใครนะคะ คุณมีศัตรูในที่ทำงานก็คือคุณทำงาน เก่งเกินหน้าเกินตาเขาไปนะคะบางที การทำงานเราก็ไม่ต้องเก่งเกินไปนะคะ เราไม่ต้องเก่งเกินหน้าเขาไม่ต้องเขาเรียก จงทำดีแต่อย่าเด่นจะเป็นภัยนะคะคุณผู้ชม คุณทำของคุณปกตินั่นแหละนะคะ คุณทำของคุณปกตินะแต่เขามองว่าคุณเด่นเกินไปคุณทำดีเกินไปคุณดีเกินเขา นะคะเอาใบนี้ออกมา นั่นเห็นไหมคะ ดีเกินไปเด่นเกินไปก็ไม่ดีนะคะหนึ่งไม้เท้าหนึ่งเหรียญนะ คุณดีคุณเด่นเกินไปคุณเลิศเกินไป คุณ perfect เกินไปนะคะอืม จงทำดีแต่อย่าเด่นจะเป็นภัย เด่นในที่ทำงานนะคะศัตรูในที่ทำงานเขามองว่าคุณเด่นเกินเขาดีเกินเขานะคะ หนึ่งเหรียญนี่ก็คือ หนึ่งเหรียญก็หมายถึงการเงินนะคะ คุณมีปัญหาคุณมีศัตรูที่เกิดขึ้นจากผลประโยชน์จากเงินนะคะ จากเงินจาก เป็นทรัพย์สินเป็น เป็นมรดกเป็นทรัพย์สินได้เป็นเงินเป็นสมบัติก็ได้เป็นสมบัติเป็นมรดกก็ได้ของคุณนะคะคุณก็จะมี ศัตรูของคุณเกิดขึ้นจากทรัพย์สินมรดกเงินทองก็มีนะคะเรื่องผลประโยชน์ คุณไปขัดผลประโยชน์ของเขาหรือ ผลประโยชน์ไม่ลงตัวอะไรประมาณนี้ก็เกิดศัตรูเกิดขึ้นนะคะอะไรอีกคะ อืม ศัตรูอีกอย่างหนึ่งนะคะที่แม่หมอจะบอก ก็คือตัวคุณนะคะ ศัตรูอีกอย่างหนึ่ง ที่ไพ่ออกมาก็คือความคิดของคุณ นะคะคือตัวคุณเองคือความคิดของคุณ คิดมากคิดเยอะ อะไรยังไม่เกิดขึ้นคุณก็คิดไปก่อนนะคะ ศัตรูคือความคิดนะคะ ที่ไพ่บอกนะคะ นอกจากคนอื่นแล้วก็ยังคุณก็ยังมีศัตรูที่ เกิดจากภายในเกิดจากความคิดเกิดจากจิตใจของคุณนะคะ คุณต้องเอาชนะตัวเองนะคะไพ่ใบนี้คือคุณต้องเอาชนะความคิด เอาชนะ ใจตัวเองนะคะคุณต้องชนะใจตัวเองนะคะศัตรูคือตัวของคุณนะคะ คือความคิดของคุณคือความคิดลบของคุณนะคะเอาต่อนะคะ ศัตรูของคุณคือใครคะ คุณเป็นคน ชอบเก็บปัญเก็บเอาปัญหามาคิดนะคะสี่ดาบ ตรงกับไพ่เก้าดาบเลยนะคะศัตรูของคุณก็คือ คุณคิดลบคุณคิดมากคุณคิดวิตกกังวลนะคะเห็นไหมคะ แม้กระทั่งตอนนอน นะคะ คุณมีปัญหาเรื่องการนอนนะคะ ความคิดของคุณเนี่ยนะคะ คุณคิดมาก อืม ปัญหาเกิดจากความคิดจริงๆนะคะเนี่ย บางคนนอนไม่หลับนะ การนอนเป็นการที่ การที่คุณจะนอนหลับเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากสำหรับคุณนะคะ คุณคิดมาก คิด คิดทุกเรื่องนะคะ เรื่องที่ยังไม่เกิด คุณก็ยังเก็บมาคิดนะคะ อืม อ่ะ สองใบแล้วนะคะ ศัตรูคือความคิดของคุณเนี่ยนะคะ อนาคตที่ยังไม่มาไม่ถึงอดีตที่ผ่านมาแล้วนะคะ คุณเก็บมาคิดหมดเลยนะคะ อ่ะ ต่อนะคะ ศัตรูของคุณคือใครคะ คุณมีศัตรูเกี่ยวกับเรื่องคู่ เรื่องความรัก เรื่องคนรัก เรื่องมือที่สามนะคะ ตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะคะ คนที่คอยจิ้มแทงจิตใจคุณนะคะ คนที่เคยแทงข้างหลังคุณนะคะ เขายังไม่ไปไหน เขายังคอยที่จะจิ้มแทงหัวใจคุณอยู่นะคะ เขากำลังเขาคิดที่จะแทงข้างหลังคุณอยู่ หรือไม่คุณถูกแทงข้างหลังมาแล้วนะคะ แต่คนคนนี้ก็ไม่ไปไหนนะคะเนี่ย เขายังเป็นศัต-คิดเป็นศัตรูของคุณ คิดแย่งของรักของคุณนะคะ คิดจะทำร้ายคุณ คิดจะเอาชนะคุณ คิดจะ จะเอาทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณมีไปเป็นของเขาให้ได้นะ เขาอาฆาตแค้นคุณ เขาโกรธคุณเกลียดคุณนะคะ หน้าไพ่นี้แรง ศัตรูที่นะคะ เกลียดชังโกรธแค้นและคิดจะเอาชนะคุณ ศัตรูที่เป็นเบอร์หนึ่งเลยก็คือศัตรูทางด้านหัวใจนะคะ มือที่สามนะคะ คุณอาจจะมีรักที่สองคนสามคนนะคะ อืม แม่หมอมองว่ามีคนรักคนคนเดียวกันนั่นแหละนะคะ น่า แต่ไม่รู้ว่าใครนะคะ เป็นคนที่ผิดหวังเสียใจนะคะ แต่ไพ่ศัตรูออกมา คนศัตรูของคุณนั่นแหละเป็นคนที่ผิดหวังเสียใจ เขาก็เลยแค้นคุณนะคะ อ่ะ ต่อนะคะ ศัตรูของคุณคือใครคะ The Temperance นะคะ ความเปลี่ยนแปลงนะคะ อ่ะ ขยายนะคะ ศัตรูของคุณเกิดจากญาติพี่น้องที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สิน เกี่ยวกับที่ดินบ้าน มรดกซึ่งเป็นของ ปู่ย่าตายายเป็นสมบัติของ นะคะ ครอบครัวของตระกูลนะคะ ผิดใจกันเรื่องมรดกทรัพย์สินก็เลยกลายเป็นศัตรูกันในกลุ่มญาตินะคะ อาศัตรูของคุณคือใครอีกคะ ญาติขึ้นมาอีกแล้ว พี่น้องขึ้นมาอีกแล้ว ครอบครัวขึ้นมาอีกแล้ว ในกลุ่มครอบครัวในกลุ่มญาติพี่น้อง ในวงตระกูลของคุณนะคะ คุณมีศัตรู ในกลุ่มญาติพี่น้องในวงตระกูลนะคะ อ่า ไม่ ไม่หมอจะไม่ขยายนะคะ แค่บอกว่ามีศัตรูในกลุ่มญาติพี่น้องที่ทำตัวเป็นศัตรูกับคุณมีนะคะอ่ะ ใครที่เป็นศัตรูกับคุณอีกคะ ศัตรูทาง เรื่อง ทำธุรกิจการงานนะคะ สามไม้เท้านี่ก็คือ คุณอาจจะเคยร่วมงาน เคยลงทุน นะคะ ลงทุนร่วมกันทำอะไรบางอย่างทำธุรกิจร่วมกัน อาจจะทำแล้ว ไม่ ไม่ประสบผลสำเร็จไม่ก้าวหน้า การลงทุนนั้นไปต่อไม่ได้นะคะ เกิดการ ผิดใจกันแล้วก็ ต่างคนต่างไปนะคะ เรื่องผลประโยชน์ เรื่องทำธุรกิจ คุณมีศัตรูในกลุ่มที่ทำงานร่วมกัน ทำธุรกิจร่วมกันนะคะ คุณเคยลงทุน มีคุณเคยลงทุนทำอะไรร่วมกันนะคะ กับใคร สามไม้เท้าสามคนนะคะ ทำแล้วไม่ราบรื่นค่ะ ทำแล้ว ธุรกิจ ผลประโยชน์ไม่ลงตัวหรือไม่ก็ทำแล้วไม่เจริญก้าวหน้า คุณอาจจะมีการทะเลาะมีการ หักหลังกันแล้วก็เลิกคบกันไป กลายเป็นศัตรูกันไป ด้วยการที่ร่วมลงทุนทำธุรกิจกันก็มีนะคะ หาต่อนะคะ ใครคือศัตรูของคุณ สิบดาบ วิ ศัตรูของคุณคนนี้ เขาทำร้ายคุณ หรือคุณทำร้ายเขาก็ไม่รู้นะคะ ศัตรูของคุณคนนี้นะได้ จบกันไปแล้วนะคะ จบกันแบบเจ็บๆนะคะ เนี่ย มีการทำร้ายกันนะ มีการทำอะไรแบบลับหลัง มีการทรยศหักหลังกันแบบ จนเจ็บอะนะคะ คนคนนี้เขา เขาอาจจะเจ็บเพราะคุณ แม่หมอมองว่านะคะ เพราะว่าไพ่ศัตรูของคุณคือใคร ไพ่ใบนี้ไม่ใช่คุณ ศัตรูคุณนะคะ เขาเจ็บบาดเจ็บเพราะคุณนะคะเนี่ย เป็นใครคะ คนรักเหรอ คนรักเก่าที่คุณทำร้ายจิตใจเขาหรือเปล่า เพื่อน ที่คุณ ทำอะไรคะ อ๋อ ตรงกับสามดาบด้วยนะคะ อ่ะ คนที่เลิกกันไป คนที่จบกันไป เขาเก็บแค้นเคืองโกรธโทษคุณนะคะ เขาบาดเจ็บเพราะคุณนะคะ ออกมาเป็น เพจออฟวอนนะคะ เป็นการที่แบบ เขามีใจให้คุณ เขาอาจจะ รักคุณ เขาทำอะไรเพื่อคุณนะคะ คุณทำให้เขาผิด ผิดหวังเสียใจนะคะเนี่ย เขามอบ ไพ่ใบนี้เกิดขึ้นก็คือเป็นคนที่เคย มอบ สิ่งดีๆให้คุณทำอะไรเพื่อคุณนะคะ เขารักคุณนั่นแหละนะคะ อ่า เป็นคนรักเก่าที่เคย รักคุณหรือเปล่านะคะ แล้วคุณ สิบดาบนี่คืออกหักเลยนะคะ อกหัก เสียใจนะคะ เลิกรากันแบบเจ็บๆเลยแหละนะคะ คุณทำให้เขาอกหักค่ะนะคะ ตอนนี้เขาก็เลยกลายเป็นศัตรูกับคุณไปเลยนะคะอ่ะ หนึ่งถ้วย ศัตรูของคุณอยู่ในบ้าน อยู่ในที่ทำงาน ถ้าคุณอยู่ อยู่ในคอนโด อยู่ในคฤหาสน์ อยู่ในบ้านเช่า อยู่ใน อยู่ในหอ อยู่ในคอนโด อยู่ในบ้านนะคะ อ่ะ ศัตรูในบ้านก็มีคุณผู้ชม เพราะไพ่หนึ่งถ้วยคือบ้านนะคะ คือห้องเช่า คือคอนโดนะคะ อ่ะ ศัตรูในคอนโด ศัตรูในบ้าน ศัตรูในห้องก็มีนะคะ ในห้องเช่า บ้านเช่าก็มีนะคะ มีศัตรูในบ้านด้วยคุณผู้ชม อ่ะ ต่อนะคะ ศัตรูในการทำงานก็มีนะคะ เพื่อนร่วมงานไม่ ไม่ชอบคุณนะคะ กลั่นแกล้งคุณ นินทาคุณ จับกลุ่ม แยกตัวออกไปจากคุณ มองคุณเห็นเป็นตัว ตัวคุณเป็นตัวตลก มองคุณเป็นแกะดำนะคะ อืม ศัตรูเยอะเหลือเกินคุณผู้ชม เอาต่อนะคะ ศัตรูอีกคนหนึ่งนี่ตัวร้ายเลย คือคนรักของคุณนั่นเองนะคะ ศัตรูคุณคือสองถ้วย คนรัก อดีตคนรักนะคะ คนเคยรัก คู่ของคุณนั่นเองนะคะ ระวังนะคะศัตรูของคุณจะทำตัวเป็น คู่ของคุณจะทำตัวเป็นศัตรูของคุณนะคะ เด็กดาบ ศัตรูของคุณคือใครนะคะ มีเด็กถือดาบเกิดขึ้นมา คนที่อายุน้อยกว่ารุ่นน้องนะคะลูกหลานบริวารก็ได้นะเด็กดาบ ตอนนี้มีคนที่อายุน้อยเป็นเป็นบุตรหลานบริวารนะคะที่เป็น บุตรหลานบริวารนะนะคะลูกหลานของคุณนะตั้งตัวเป็นศัตรูกับคุณอยู่นะคะ ผิดใจคุณนะคะไม่ชอบคุณแล้วนะคะ เนี่ยตั้งการเลยนะคะมีคนอายุน้อย ถ้าเป็นในที่ทำงานก็รุ่นน้องของคุณนะคะเด็กน่ะ เด็กกว่าคุณน่ะเขาตั้งตัวเป็นศัตรูกับคุณนะคะ บุตรหลานก็ได้นะคะคนญาติพี่น้องที่มีอายุน้อยกว่าคุณนะคะ อ่าเขาเป็นตั้งตัวเป็นศัตรูกับคุณนะคะ ไพ่ใบนี้ออกมานะคะ อ่าให้มองตกเฟรมซะแล้วอ่าชัดแล้ว ศัตรูเยอะมาก <laughs> เพราะเพราะคลิปนี้ทำเกี่ยวกับศัตรูนะคะโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมและรับฟังนะคะคุณผู้ชม เพราะคลิปนี้คือศัตรูของคุณคือใครนะคะพี่ไพ่เขาจะออกมาเลยรัวๆนะคะ อ่ะ หัวหน้างานที่เป็นผู้หญิงนะคะคุณผู้ชม เจ้าของบ้านก็ได้ อาจจะเป็นนี้นะคะตรงกับหนึ่งถ้วย อาจจะเป็นเจ้าของ บ้านที่คุณอยู่เจ้าของห้องเช่าที่คุณอยู่เจ้าของคอนโดที่คุณอยู่ก็ได้เป็นศัตรูกับคุณนะคะ คือถ้าอยู่ในที่ทำงานก็ หัวหน้าผู้หญิงนะคะ ตั้งตัวเป็นศัตรูกับคุณค่ะไม่ชอบคุณนะคะ ถ้าอยู่ในบ้านก็เจ้าของบ้านนั่นแหละนะคะเป็นศัตรูกับคุณ อ่ะสรุปนะคะ ไพ่จะ สรุปอะไรแนะนำอะไรจะบอกอะไรนะคะเกี่ยวกับศัตรูของคุณนะคะ อ่ะ ใบที่หนึ่ง อืมอัศวินถือถือไม้เท้าเลยนะคะ หกเหรียญนะคะ ออกมาเป็นบุคคลหมดเลยคุณผู้ชมไพ่ยังสรุปอีกนะคะไพ่บอกว่ายังไม่พอยังไม่จบค่ะศัตรูยังออกมาอีก แม่หมอจะให้สรุปแต่พี่ไพ่เขาไม่สรุปพี่ไพ่บอกว่ายังเหลืออีกสามคนนะคะ เจ้านายผู้ชายเจ้านายผู้หญิงเป็นศัตรูกับคุณหมดเลยค่ะ นะคะถือดาบนะคะ ตั้งการ์ดนะคะ รอที่จะ อืมทำอะไรคุณล่ะ ทรยศหักหลังคุณเหรอถ้าเป็นหัวหน้างานก็คง อืม ใส่ไฟใส่ร้ายคุณในเรื่องทำงานนี่แหละนะคะ แล้วก็มีอีกคนหนึ่งนะคะ อันนี้เป็น อัศวินถือไม้เท้าเนี่ยนะคะศัตรูของคุณเป็นคนที่อยู่ในเครื่องแบบนะคะในเครื่องแบบแล้วไม่ก็เป็นคนที่แบบ ทำงานเกี่ยวกับนะคะ การการเดินทางนะคะไพ่ใบนี้หมายถึงคนก็คือคนที่ ส่งอาหารก็ได้นะคะ ไลแมนส่งอาหาร ขับ ขับวินก็ได้วินมอเตอร์ไซค์ก็ได้คุณผู้ชมขับแท็กซี่ <laughs> คนที่ทำงานเกี่ยวกับการเดินทางอะนะคะเพราะเขาเห็นไหมเขามีเขาขึ้นอยู่บนนะคะ เขามีรถนะนะคะ ขับรถนะคะ ขับวินมอเตอร์ไซค์ขับแท็กซี่ ขับรถส่งแถวนะคะคนส่งอาหารได้นะคะคนส่งเอกสารค่ะนะคะใครก็ตามที่ทำงานแล้วเกี่ยวกับการเดินทางนะคะ มันเป็นบุคคลขึ้นมาแม่หมอก็ต้องบอกนะคะ อืมเป็นศัตรูกับคุณศัตรูของคุณนะคะแล้วเป็นคนที่แบบ อ๋อคุณอาจจะมี ถ้าคุณ เป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้คุณก็คือศัตรูของคุณ ถ้าคุณเป็นเจ้าหนี้ถ้าคุณเป็นลูกหนี้เจ้าหนี้ก็คือศัตรูของคุณนะคะ ว้าวคลิปนี้บอกแต่ศัตรูทั้งนั้นเลยนะคะขนาดไพ่ใบสรุปยังออกมาอีกสามบุคคลเลยคุณผู้ชมนะคะ รับชมด้วยความ สติมีสติมีสตินะคะคุณผู้ชมนะคะ ถ้าไม่ถ้าไม่ใช่ดวงของคุณถ้าไม่รับก็เลื่อนผ่านได้นะคะ ถ้า ใช่ดวงของคุณก็รับชมได้จนจบนะคะ แม่หมอก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมวิดีโอของแม่หมอนะคะ ขอบคุณค่ะ